เดี๋ยวผมจะจัดการทำมันเนี่ยให้มันเป็น Jazz Spoon นะครับ เปิดให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับ ผมก็จะกลับเป็นสีเหลือง Spoon ให้เลยนะ สีเบอร์ Y56 เดี๋ยวจัดออกไปให้ ไม่มีการเอารถชนมาทำเป็นรถซิ่งหรือแต่อย่างไร Jazz Cool มีอะไรดี 7 speed นะครับผมสาย H จะรู้กันเลยนะครับ คือดูแลภายในมาดีมากนะครับผมใครมองหาแจ๊สอยู่นะครับ แล้วแจ๊สที่แบบว่าผ่อนเบาๆมากๆนะครับผม สวัสดีครับ ผมปอมซูพีครับ กลับมาอีกครั้งครับผมกับรถเพิ่งเข้าครับมาลองดูกันได้เลย มาแล้วนะครับวันนี้กีฬาวัยรุ่นมาแล้วนะครับ วันนี้รถไม่มีการพร้อมเกิดขึ้นนะครับ เป็นรถ Jazz Cool นะครับผมปี 06 Jazz Cool มีดีอะไร มีดีคือทั้งไฟหน้านะครับ แล้วก็ภายในที่แตกต่างจากตัวธรรมดานะครับ เป็นแจ๊สตัวพิเศษนะครับผมเครื่อง VTEC เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการทำมันเนี่ยให้มันเป็น Jazz Spoon นะครับตอนนี้หาแนวร่วมอยู่นะครับผมไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอผมทำสีผมจะสาดสีเหลือง Y56 ไปให้เหลืองโทนเดียวกับ Spoon เหลืองแท้ๆของ Spoon นะครับเดี๋ยวตามไปดูในวิดีโอได้เลยครับผม
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
แล้วก็มาดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง VTEC มาแล้วนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับตัวรถเราสำรวจมาให้หมดแล้วนะครับผมว่าไม่มีการชนหนักชนเบามาก่อนแต่อย่างไรนะครับผมเปิดให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับมาดูคานนะครับผมเดิมโรงงานเป็นอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับ plate number Honda ยังอยู่เลขเครื่องเลขถังอะไรยังอยู่นะครับบาร์เบอร์เดิมไม่เคยมีกลับสีมาก่อนสีเหลืองเดิมจากโรงงานอยู่แล้วแหละเพราะว่า Jazz Cool เนี่ยตัวไฟหน้าข้างในเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนี่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับฝามีการขยับมาแน่นอนไม่ต้องโกหกกันนะครับผมขยับมาแล้วแต่ว่าตัวปีกอะไรเนี่ยอยู่เดิมโรงงานหมดนะครับไม่มีการจิกทั้งหนักทั้งเบามาก่อนแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานมาอย่างไรอยู่เดิมหมดนะครับผมฝาเนี่ยไม่มีการชนไม่มีการแตะทั้งสิ้นเลยจริงๆนะครับตัวรถ body สวยงามดีแต่สีโคตรเน่าเลยเป็นรถเก่าฝรั่งนะครับผมพวกนี้ก็ใช้งานอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าภายในอะไรเนี่ยดูแลมาอย่างดีมากนะครับฝาน็อตมีขยับอย่างที่บอกไปนะไม่ต้องโกหกกันนะครับผมตัวประตูอะไรเนี่ยเดิมเดิมแท้โรงงานนะครับสีเหลืองของ Jazz Cool นะครับเดิมเดิมมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นพอดีมันได้สีเหลืองมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะกลับเป็นสีเหลือง Spoon ให้เลยนะสีเบอร์ Y56 เดี๋ยวจัดออกไปให้งามๆแน่นอนครับคันนี้เดี๋ยวเรามาร่วม Project กัน ผมว่าจะแปะสติกเกอร์แบบ Spoon ใครชอบไม่ชอบอย่างไรมาว่ากันครับรอยตัดด้านล่างกิ๊บๆไม่ได้เอารถเน่ามาทำนะครับคือตัวรถเนี่ยเดิมสมบูรณ์ดีนะครับและเป็นเหลืองโรงงานนะครับจุดรอยอาร์คกลมๆจุดไข่ปลาเลยเนี่ยจากโรงงานมาอย่างไรอยู่แบบนั้นนะครับไม่มีการเอารถชนมาทำเป็นรถซิ่งหรือแต่อย่างไรทำเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับคันนี้ใครมาซื้อเนี่ยอย่าเรียกว่าลูกค้าดีกว่านะครับผมขอเรียกว่าเพื่อนร่วม Project เลยนะครับคันนี้เอารถสวยๆไปครับเดี๋ยวผมจัดการเนี่ยเป็น Jazz Spoon ให้นะครับผมประตูขวาหลังนะครับเดิมมาอย่างไรคมๆกิ๊บๆแบบนั้นเลยนะครับผมตัวรถไม่มีการเฉี่ยวชนทั้งหนักและเบามาก่อนแน่นอนนะครับแต่สีไม่พร้อมอย่างที่บอกเดี๋ยวเราเคลียร์ไปให้แล้วเคลียร์แบบกีฬาวัยรุ่นไปเลยนะครับผมเอาแบบ Honda Spoon ไปจัดไปนะครับ Jazz GD ตัวนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเรื่องเอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่ตัวรถได้เดิมได้บางแบบนี้กิ๊บๆเลยเราโชว์กันไปเลยนะครับผมว่าเดิมๆมันเป็นอย่างไรนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับจุดไข่ปลารอยอาร์ครอย
Okay.
mark อะไรต่างๆเนี่ยต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะเอามากลับสีเล่นทำสี Spoon เล่นๆเพราะว่ารถมันไม่มีเสน่ห์นะครับรถมีเสน่ห์จะเป็นแบบนี้รอยอาร์คอะไรเดิมๆหมดแบบนี้เท่านั้นครับผมทุกบานจริงๆครับไม่ได้มีการชนมาแน่นอนครับเราสำรวจไปให้หมดแล้วและกล้าโชว์กล้าเปิดทุกบานนะครับรีวิวแบบพ่อค้ารีวิวแบบไม่มีหมกเม็ดนะครับผมและผมจะทำให้มันออกไปเลยนะครับคันนี้เรียกว่าเตรียมตัวได้เลยอย่ารอดีกว่านะโทรหาผมได้เลยทันทีครับผมใครชอบ
Okay.
Jazz Spoon เนี่ยแจ๊สสีเหลืองห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับก็ไม่ได้มีการโดนเบียดทั้งหนักเบามาก่อนแต่อย่างไรนะครับจุดกลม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 ดีทุกจุดแบบนี้ทุกคันนะครับดูจนเบื่อก็ยังเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราคัดมาทุกคันนะครับไม่ใช่รถแบบนี้เราจะไม่นำเข้ามาถึงมือลูกค้าท่านต่อไปเด็ดขาดครับผมบานสุดท้ายนะครับบานซ้ายหลังนะครับผมก็เดิมดีทุกจุดนะครับคันนี้นี่ภายในเนี่ยกลมๆกิ๊กๆเรียกว่าสภาพเดิมๆเลยนะครับผมสีเหลืองสวยงามด้วยคันนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมให้เราทำ Spoon ได้ทันทีนะครับผมจุดตัดซ้ายล่างเห็นไหมคมๆเดิมๆกิ๊บๆครับผมนอกไม่มีนะครับในก็ต้องไม่มีครับผมมาอย่างไรมาอย่างนั้นจริงๆนะครับคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อย่างที่เรียนเอาไว้นะครับผมแล้วถ้าเอาตอนนี้พร้อมกับแต่งเป็น Spoon นะครับเอาไปแค่199พอครับไม่ต้องรอแล้วครับผมเข้ามาจัดไฟแนนซ์รอไปเลยครับรอรถเสร็จอย่างเดียวคันนี้บ่าด้านหลังนะครับจุดรอยอาร์คอะไรอยู่เดิมครบหมดนะครับผมไม่ได้มีการชนตูดมาด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่าเดิมๆเป็นอย่างไรมาอย่างนั้นหัวน้อยมีการแกะทำสีไม่ต้องโกหกกันนะครับแต่ว่ารอยพับอะไรต่างๆเนี่ยอยู่เดิมครบหมดนะครับผมทั้งสองด้านจริงๆคันนี้สวยงามจริงๆครับเห็นแบบนี้ขับดีมากๆนะครับผมคันนี้นะครับ สตาร์ทโจ้งเดียวติดตัวอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆเนี่ยหูพับอะไรใช้งานได้หมดทุกส่วนนะครับปรับกระจกใช้งานได้หมดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานใช้งานได้ทั้งหมดนะคะแผงข้างแบบฉบับของ Jazz Cool นะครับจะเป็น2สีนะครับสีออกแดงๆนิดนึงสวยงามดีไม่เหมือนตัวอื่นนะครับผมตัวเบาะก็เหมือนกันนะออกแบบเบาะมาให้เป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะครับผมเป็น2รายนะครับไม่มีฉีกด้านข้างนะคันนี้ดูแลมาอย่างดีคือภายนอกเขาดูแลมาหน้ากว่าพวกฝรั่งนะแต่ว่าภายในอ่ะเขาดูแลมาดีมากนะครับดูแลสะอาดใสดีที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเบาะ2สี two-tone ตามที่บอกไป Jazz Cool มีอะไรดี7 speed นะครับผมก็คือหมายความว่ามันเหมือนเป็น paddle shift แหละกดขึ้นลงมี7เกียร์นะครับเล่นได้ตามสะดวกเลยนะครับผมอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอะไรเนี่ยยังอยู่เดิมและเดิมมากๆนะครับวิทยุก็เดิมโรงงานนะครับผมตัวแอร์อะไรปรับได้หมดไม่มีอะไรแตกหักไปนะครับใช้งานได้ทุกส่วนหมดเลยเนาะตัวแอร์อะไรเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงามดีหัวเกียร์เนี่ยเป็นหัวเกียร์เหมือน Mugen เลยนะครับใครเล่นสาวก Honda สาย H จะรู้กันเลยนะครับว่าหัวเกียร์แบบ Mugen เป็นยังไงคืออย่างนี้สวยงามดีนะครับเบรกมือใช้งานได้ครบนะครับผมก็คือไม่มีอะไรแตกสลายบุบสลายไปแน่นอนครับอีกอย่างที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือแอร์แบ็กนะครับผมทั้งฝั่งคนนั่งนะครับผมแล้วก็ฝั่งพวงมาลัยคนขับเองด้วยนะครับมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งคู่เรียบร้อยนะครับ Jazz Cool นะครับส่วนพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือนไมล์นะครับผมที่ทำมาพิเศษไม่เหมือนชาวบ้านครับนะครับผมเป็นเรือนไมล์สีส้มแบบนี้ดูสวยงามดีเดิมโรงงานนะครับคือผมก็ชอบอ่ะมันเหมือนออกแนว 90 นะครับผมกับเรือนไมล์สีส้มๆแบบนี้นะครับผมเรียกว่าสวยงามดีครับตัวเก๊ะไม่มีการแตกหักเกิดขึ้นนะครับเปิดปิดได้สะดวกไม่มีห้อยไม่มีแหว่งอะไรทั้งสิ้นตัวแอร์ด้านซ้ายปรับได้หมดนะครับผมทั้งขึ้นทั้งลงซ้ายและขวานะครับแผงข้างด้านซ้ายสวยงามดีไม่ได้มีการฉีกขาดแต่อย่างไรนะครับดูแลภายในมาอย่างดีมากๆนะครับผมรถคันนี้เป็นรถ turn มาแต่ไม่ต้องกลัวครับสภาพตามที่เราบอกครับเราดูแลคัดมาทุกคันครับผมแผงข้างด้านหลังอะไรเนี่ยคือดูแลภายในมาดีมากนะครับผมแต่สีข้างนอกมันเน่าเฉยๆนะครับตามแบบฉบับของรถฝรั่งนะครับผมใช้งานแบบนี้ผมเจอมาบ่อยมากแต่ภายในดูเด็เนียนๆกิ๊บๆยังไม่ซักล้างอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับภายในผมตีให้ 90% up เลยนะครับคันนี้ใครหาแจ๊สใสๆอยู่นะครับและพร้อมแต่งซิ่งมาหาผมได้เลยว่าคันนี้นะครับผมใครมองหาแจ๊สอยู่นะครับแล้วแจ๊สที่แบบว่าผ่อนเบาๆมากๆนะครับผมตัวรถเนี่ยเป็น Jazz Cool นะปี 2006 VTEC แท้เดิมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการทำให้เป็น Spoon ให้นะครับชอบหรือไม่ชอบสติ๊กเกอร์ Spoon แต่อะไรเนี่ยบอกผมมาได้เลยนะครับผมโทรหาผมได้ทันทีอย่ารอนะถ้ารอผมจะลุยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมล้อ Spoon ก็มาแล้วสีขาวผมสั่งเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเปิดราคาไว้ที่แค่ 199,000 บาทนะครับผมทุกอย่างทำให้ตามที่บอกไปนะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมและจัดได้เนี่ยเต็มด้วยนะครับขอดูเอกสารลูกค้านิดนึงนะครับว่าเอกสารเป็นอย่างไรอย่างไงนะครับผมมาคุยกันก่อนนะครับที่เบอร์ 0816196377 นะครับตามเทคด้านล่างที่ผมขึ้นเอาไว้ให้นะครับผมส่วนอยากติดตามผมเนี่ยติดตามได้ที่ 2 ช่องทางนะครับตอนนี้ที่ Facebook และ YouTube นะครับ Super P รถมือ 2 นะครับผมที่นี่บางบัวทองนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมให้ดีนะครับก็ช่วยกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรา Super P บางบัวทองทุกท่านด้วยนะครับผมลาก่อนแล้วครับผมวันนี้ผมบอม Super P ครับสวัสดีครับผมก็เรียกว่าคันนี้มันได้เดิมมากๆจริงๆนะครับสีก็เดิมโรงงานไม่เคยทำสีเลยไม่เคยทำจนเน่าอ่ะเอางี้ดีกว่าแต่ว่าเตรียมตัวรอได้เลยครับ Spoon มาแล้วครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.